นี้เราพยายามเร่งรัดนะครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมก็คุยกับทางจีนนะครับซึ่งอยู่ที่ปักกิ่งนะครับเมื่อเช้าผมก็โทรไปที่ปักกิ่งนะครับนะเพื่อจะขอให้เร่งรัดนะในหน่วยงานMPS นะก็คือกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของ รัฐบาลจีนนะฮะเพื่อจะให้เขาเร่งรัดในการที่จะพูดคุยกับทางเมียนมานะเพื่อจะเปิดให้ทางคนไทยเนี่ยเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของ ประเทศจีนนะครับแต่จะไปจุดไหนเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ในส่วนคนไทยทั้งหมด200กว่าคนเนี่ยยังปลอดภัยส่วนอีก41คนนะครับกองกำลังว้าเนี่ยนะครับได้ช่วยเหลือคนไทยออกมาแล้วก็โดยการประสานกับทางเรานะครับแล้วก็ส่งคนไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้กับรัฐบาลเมียนมาแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยกำลังประสานกันอยู่ว่าจะเอามาส่งที่ชายแดนท่าขี้เหล็กนะฮะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็โทรเรียนสายทั้งท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขปลัดกระทรวงมหาดไทยนะปลัดเก่งนะครับแล้วก็ แล้วผมก็ได้สั่งการผู้การ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะฮะแล้วก็ หัวหน้าหน่วยชุดไทยแคทนะในส่วนของศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีนะครับศูนย์ต่อต้านค้ามนุษย์เนี่ยลงมาในพื้นที่แล้วนะครับก็วันนี้เราเตรียมความพร้อมในการรองรับอย่างนี้นะครับในส่วนคนไทย41คนที่จะมาส่งชายแดน เชียงรายนะครับเราได้เตรียมที่พักไว้แล้วขณะนี้นะครับก็ใช้ หน่วยตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะของเราแล้วก็เตรียมหมอเตรียม เจ้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการคัดแยกเหยื่อนะครับส่วนในกรุงเทพเนี่ยผมก็ได้ประชุมร่วมกับท่านรองปลัดกระทรวง รองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับนะแล้วก็ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปลัดกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับตอนนี้เรากลไก NRM ก็คือเปิดกลไกการคัดแยกนะครับการคัดแยกเหยื่อนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย ก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่นะครับนะแล้วก็ ญาติคนไทยทั้งหมดนะฮะคลายความกังวลใจตอนนี้ลูกหลานท่านปลอดภัยนะครับแต่ว่า ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ดีทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีนะผมเองก็ตามนะฮะกำลังเร่งประสาน ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะเคลื่อนย้ายคนไทยออกมาจาก1เล้าก่ายนะ2เอาคนไทยจากในพื้นที่ของว้าในส่วนของว้าเนี่ยไม่ใช่เป็นเมืองเล้าก่ายนะครับว้าเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ในพื้นที่ของว้าชเวโกโกนะครับตอนนี้กองกำลังว้าเขาช่วยมาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้แยกเป็น2ส่วนแต่ลืมนะครับว่าไม่ได้มีเฉพาะคนไทยอย่างเดียวยังมีคนชาติอื่นอีกเป็น 600-700 คน นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้กำลังประสานเร่งรัดในการช่วยเหลือทั้งหมดอยู่นะครับนะเดี๋ยวคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะเรียนแจ้งให้ทราบนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็คุยทุกวันนะครับนะก็ต้องอาศัยการคุยทั้งส่วนตัวทั้งทางข้างนะและทั้งเป็นทางการนะครับนะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้เราทำงานร่วมกับอีก2ประเทศก็คือประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งเมื่อเช้าผมก็เพิ่งพบกับ รองอธิบดี กรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อเช้าตอน9 โมงนะครับก็คุยเรื่องนี้นะครับนะเขาก็ยินดีทุกอย่างนะครับเขาพร้อมที่จะให้เข้าไปในพื้นที่ของเขาโดยการอำนวยความสะดวกเรื่องหนังสือเดินทาง นะครับแล้วก็ในส่วนทางเมียนมาก็จะอำนวยความสะดวกเรื่องของการที่ไม่ต้องดำเนินคดีกับคนไทยในความผิดฐานหลบหนีเข้าเมืองนะครับวันนี้ในส่วนการแค่นั้นเองแล้วใช้เส้นทางไหนเพราะลืมนะครับว่าเส้นทางส่งเนี่ย การวางกำลังเนี่ยจะต้องใช้กำลังของเมียนมานะในการวางกำลังตลอดแนวนะแต่ก็โชคดีนะครับว่า คือวันนี้ผมก็เรียกว่าในกองกำลังพันธมิตรนะครับก็คือหนึ่งอารากันนะครับตาอ่างนะครับแล้วก็ โกเกียนะครับนะ ในส่วนกองกำลังพันธมิตรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่โจมตีคนไทย นะ นะครับก็พูดง่ายๆว่า ถ้าระหว่างเดินทางนะครับถ้าระหว่างเดินทางเนี่ย เราติดป้ายเลยว่าเราคือ คนไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่โจมตี นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของเขานะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ทั้งในส่วนกองกำลังพันธมิตรในส่วนกองกำลังของรัฐบาลเมียนมานะก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันคือช่วยคนไทยแต่ส่วนเขาจะสู้รบยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องของเขาเองนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมเข้าไปทำงานมานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนกองกำลังพันธมิตรแล้วก็ว้าเหมือนกันว้าก็จะไม่ทำร้ายคนไทย นะครับแต่วันนี้ท่านต้องเข้าใจว่าคนที่ทำร้ายคนไทยคือคนจีนที่เป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่เอาคนไทยเนี่ยไปทำคอลเซ็นเตอร์นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ความร่วมมือผ่านแดนทั้งทางการไม่ทางการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะซึ่งผมก็ต้องอาศัยความร่วมมือแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอให้ใจเย็นนะครับยังไงผมพยายามเร่งทุกวันอยู่แล้วตอนนี้นะครับนะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับนะ มีประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมครับน้องๆนะ